อย่าได้ดีกับเรา
กวาดเลยนะครับกวาดเลยนะครับปึ๊บ
ได้ค่ะ
โอ้โหโอ้โหแล้วนี่อะไรอะไรโอ้โหอิจฉา
โอ้ โอ้อะไรอะ แข่งกันแย่งงานก่อน
โอ้โห
แข่งกันโอ้โห
อ่ะ
โอ้ย
น้องค่ะ
อะไรของ
น้องหมาห้าเดือนครับ
ค่ะ
ตัวตรงนี้เลยก็ได้ครับแค่แค่แค่ดูให้นิดนึงนิดหน่อยเป็นไงหาเลย
ได้ค่ะ ได้เลย
คือมันมีปัญหาเริ่มมีฟันหลุดแล้วครับก็เลยไม่ทราบว่าน้องหมา
ค่ะ
เอ่ออายุขนาดเนี้ยเริ่มจะฟันร่วงประมาณอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อปกติอะค่ะน้องหมาเขาจะเริ่มฟันน้ำนมหลุดประมาณช่วงประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
ใช่ค่ะแล้วก็จะร่วงหลุดไปเรื่อยๆประมาณจนถึงสักแปดเดือนเนี่ยก็จะฟันน้ำนมก็จะหลุดหมดค่ะ
อืมห้าถึงแปดเดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีผลอะไรกับฟันน้องไหมครับ
จริงๆก็ไม่มีพอหลุดไปเนี่ยมันก็จะมีฟันแท้ขึ้นมาแทนที่อยู่แล้ว อืมก็คอยดูรักษาความสะอาดแค่นั้นเองค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็แปรงฟันได้คนนี้แปรงฟันได้ไหม
ได้ครับได้
ได้แปรงฟันได้เก่งมากอื้อหือ
เอาให้หมอเปิดปากดูหน่อยสิ
ไหนไหนไหนดูฟันดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยอ๋อดูหน่อยได้ไหม
ยอมอันยอมหน่อยนะยอมหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ยอมหน่อยนะอันไหนไม่กลัวหมอไงไหนมันไม่กลัวใครๆเลยไงเก่งไม่ใช่เหรอ
จริงเปล่าไม่กลัวจริงเปล่าไม่กลัวจริงเปล่า
เก่งสุดไม่ใช่เหรอเราอ่ะ
ไม่กลัวจริงเปล่าดูหน่อยได้ไหม ดูหน่อยเร็วดูฟันหน่อยเร็ว
อ่าดูฟันหน่อยให้หมอดูฟันหน่อย
ดูฟันหน่อยแล้วโอ้
ต้องเข้าไปในห้องไหมครับแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะเราจะต้องมี
คนช่วยจับ
ช่วยจับนิดนึงได้ไหม นี่ไงอยู่
อ่ามา
โอเค ขอดูฟันนิดนึงได้ปะ เดี๋ยวโดนตาลูก
เออคุยกันดีๆหมอขอคุยอุ้ย
อ้าวอ้าว
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายมาผู้ชาย
อ้าวทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
ฮะผู้ชายมา
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะลูกน่ะ
อุ้ยผู้ชายขอดูฟันทำไมใจง่าย
ทำไมยอมพี่เขาล่ะ
ทำไมผู้ชายจะขอดูฟันใจง่าย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เอาหมอเอาเอาหมอขอดูฟันไม่ให้ดู
อืมทำไมพี่เขาให้ดูล่ะ
อ่าอ่า
อืม โอเค ตอนนี้อะค่ะที่ฟันหลุดไปก็ไม่ได้มีแผลอะไรที่เหงือกใช่ค่ะ
ไม่มีแผลนะครับ ก็ดูแลแค่แปรงฟันดูแลเรื่องความสะอาด
ใช่ เป็นอะไรอ่ะมาหาพี่มาร์คเร็ว
อ่ะไปหาพี่ไปหาพี่หาพี่หาพี่คนนี้คนนี้คนนี้ไปไปเดินไปหาพี่คนนี้ไป
อันนี้มามา
เอ้ยไปที่ไป
เป็นไงเป็นยังไงเรา
โอเค เรียบร้อย ขอบคุณคุณหมอมากครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ